สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับ
The jukks เราอยากจะเชิญชวนวัยรุ่นทุกคนที่ยังมีไฟและมีพลังกันอยู่นะฮะ ไปมันส์กับพวกเราและก็ศิลปินอีกเยอะแยะมากมายเลยในงาน Big Mountain มันใหญ่มากครั้งที่ 4 นี่ครั้งนี้ก็จัดเป็นครั้งที่
ครับผม
4 แล้วนะฮะ คราวนี้เนี่ยเขาจะเกิดขึ้นในวันไหนครับคุณ
ครับผม8-9 ธันวานะครับหนาวๆกันเลยนะครับ
ครับ ช่วงนั้นกำลังหนาวเลย อากาศกำลังดีเลย ใครมีแฟนพาแฟนไป ใครยังไม่มีแฟนไปหาแฟนที่นั่นเลย
โบนันซ่าเขาใหญ่ครับไปกันได้ครับ
ใช่ บรรยากาศดีสถานที่สวยงาม และบอกคำเดียวว่าไปมา 2 ปีแล้วมันมากๆ ปีนี้เราก็ยังเล่นอยู่ที่เวที District 9 เหมือนเดิม แต่ปีนี้เขาบอกว่ามีความพิเศษนิดนึงตรงเวทีนี่มันเคยเป็นยานแม่มาก่อน
ครับ แล้วมียาลูกด้วย
ใช่ ปีนี้เป็นยานปู่ครับ เราอยากรู้กันว่ายานปู่จะเป็นยังไง น่าจะยิ่งใหญ่อลังการรุ่นใหญ่ขึ้น
รุ่นใหญ่ขึ้น
เราก็แบบจะแต่งดำไว้ผมยาวไว้หนวดไว้เคราเพื่อเป็นรุ่นใหญ่ ไม่ขนาดนั้น แต่ว่าโชว์ของเราปีนี้บอกได้คำเดียวเลยว่า มันแน่นอนเลยนะฮะ เอาให้เดือดไปเลยแบบถอดเสื้อเต้นกันเลยไม่ต้อง
แล้วเข้าไปในเต็นท์กัน
ใช่ครับ เข้าไปพักผ่อน
เข้าไปพักผ่อน
ในเต็นท์
หลังจากสนุกสนานนะ
มันร้อนมันร้อน
ก็เรียกว่าเราจะเพิ่มองศาความเดือดให้ที่นั่นเนี่ยอบอุ่นกันไปเลย เอาให้มันสุดๆไปเลย ยังไงก็ฝากเชิญชวนวัยรุ่นทุกคนด้วยนะครับ ที่รัก The Jukks แล้วก็ศิลปินจาก Small Room และวงจากค่ายอื่นอีกมากมายนะครับ ไปร่วมสนุกกันได้ในงาน Big Mountain อย่าลืมเจอกัน รวมทุกพันธุ์มันทุกเผ่า
มันทุกเผ่า เออ